ภารกิจสำเร็จ บอลเชิญยิ้มได้รับโมเดลน้าค่อมเรียบร้อย ก่อนหน้านี้นักแสดงตลกชื่อดัง บอลเชิญยิ้มได้สั่งทำโมเดลของน้าค่อมชวนชื่นที่จากไปเนื่องจากติดเชื้อโควิด-19 เพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกและแทนความคิดถึงคนที่ตนเองนับถือเหมือนพ่อคนที่สองซึ่งต้องบอกเลยว่าโมเดลของน้าค่อมนั้นเสมือนจริงมากๆล่าสุดผู้ใช้เฟซบุ๊ก Ussadawut Looser ได้เผยภาพหนุ่มบอลกับโมเดลน้าค่อมพร้อมกับข้อความว่า ภารกิจสำเร็จส่งของถึงมือพี่บอลเรียบร้อยครับจริงๆมีวิดีโอด้วยจากที่ทำตอนแรกไม่คิดว่าจะเป็นข่าวอะไรขนาดนี้ปกติก็จะทำอวดกันในกลุ่มคนสะสมของเล่นเฉยๆในฐานะคนทำของเล่นก็รู้สึกตกใจและเก็บทรงไม่อยู่พอสมควรครับมีสื่อโทรมาติดต่อมาจากหลายช่องทางแต่ก็ปฏิเสธหมดเพราะไม่ชินอยากขอบคุณและชี้แจงอีกรอบหนึ่งเพราะเห็นข่าวหลายสำนักลงข่าวผิดเพี้ยนไปเยอะพอสมควรจริงๆแล้วคือพวกเราทำออกมาเพราะความชอบและเพื่อเป็นที่ระลึกไม่ได้ขายพี่บอลเห็นแล้วชอบจึงติดต่อมาขอซื้อผมที่ซึ่งรู้ว่าพี่บอลแกนับถือน้าค่อมมากเปรียบเสมือนพ่ออีกคนเพราะติดตามมานานตั้งแต่บริษัท5ปี58จนถึงปัจจุบันจึงเต็มใจที่จะทำส่งให้พี่บอลโดยไม่ได้คิดเงินแม้แต่นิดเดียวและดีใจที่มีคนชอบผลงานของพวกเราครับเหล่าชาวเน็ตต่างก็เข้ามาชื่นชมกันเป็นจำนวนมากครับ